สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพูดกับคลิปของเรื่องเนื้อคู่ของ ราศีต่างๆกันนะคะ คือน้าก็พูดไปถึงแล้วประมาณอยู่ที่ 7 ราศีละ ตั้งแต่เมษ จนถึง ตุล 7 ราศีแล้ว ก็ทำเอาไว้อยู่ใน playlist นะคะ ไปเปิดดูกันได้นะ แล้วทีนี้ราศีต่อไปเนี่ยก็คือเป็นราศีพิจิก เราก็มาเช็คกันว่าคุณเป็นพิจิก 100% ไหม คุณ ถ้าคุณเกิดช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมเนี่ย คุณก็ถือว่าเป็นราศีพิจิก แล้วก็เวลาเกิดคุณถ้าอยู่ในประมาณ ตีห้า 1 นาทีจนถึง 7 โมงเช้า อันนี้เป็นเวลาประมาณการนะคะ คร่าวๆดู คุณก็จะได้ลัคนาพิจิก เท่ากับว่าคุณเป็นพิจิก 100% เต็มเลย แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ถ้าคุณเกิด ช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมเนี่ย คุณก็เป็นราศีพิจิก แต่เวลาเกิดคุณไม่อยู่ในกรอบเนี้ย แสดงว่าคุณอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่น จะเป็นมิถุนตุลกุลตุลกุมอะไรก็ว่าไป แต่เวลาดู 12 ดวง 12 ราศีเนี่ย ให้ดู 2 ราศี เพราะว่าจะมี เป็นพิจิกเนี่ยประมาณ 20% แล้วก็จะเป็นในส่วนของลัคนาราศีอื่นอีก 80% เอา 2 ราศีนี้มาประกอบกัน มันก็จะให้ดวงของคุณที่ดูอาจจะมีบางอย่างที่ตรงอยู่ในราศีนี้ หรือไปตรงในลัคนาราศีอื่นก็ได้ อันนี้คือก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าเป็นลัคนาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 80% เลยความชัดเจนนะของแต่ละคน ทีนี้เราดูว่าเนื้อคู่ ที่ดีของ ชาวราศีพิจิกเป็นไงกันบ้าง อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ไม่ได้เอาดวงของคนใดคนหนึ่งมา ลงไว้ เพียงแต่ว่าเราจะดูว่าตำแหน่งที่ดวงดาวไปอยู่ตำแหน่งดีไหม นี่มาดูกัน ชาวราศีพิจิกอ่ะ ปัตตานีเนี่ยตำแหน่งคู่ครองคุณเห็นไหมคะ บางคนนะ ในพื้นชะตาเดิมคุณอาจจะมี 1 ดวง 2 ดวง 3 ดวงก็ว่ากันไป แต่บางคนเนี่ยจะไม่มีดวงดาวอะไรอยู่เลย เราก็จะยึดหลัก ดาวเจ้าเรือนของปัตตานีเนี่ย มาเป็นตัวแทนดาวคู่ครองของคุณ ซึ่งเป็นดาวศุกร์ แสดงว่าปัตตานีของคุณเนี่ยจะเป็นคนสวย คนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ มีความใจเย็น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน หรืออาจจะเป็นคนที่แต่งตัวสะอาดสะอ้าน ชอบแบบดูแล ดูแลก็ได้ดูแลเอาใจใส่คนอื่นด้วย ทีนี้เราก็ดูว่าพระศุกร์ไปไหน ดาวพระศุกร์เนี่ย ไปอยู่ที่เรือนกระดุมพระ เห็นไหม เนี่ยไปอยู่ที่เรือนการเงิน แสดงว่า คู่ครองคุณเนี่ย จะเป็นคนมีเงินก็ได้ แล้วทีนี้ดาวศุกร์เองอ่ะก็พ่วงด้วยความเป็นดาวเจ้าเรือนของวินาศก็บอกว่า คนที่คุณจะเจอเนี่ยจะเจอจากคนใกล้ตัวของคุณเองอาจจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานหรือคนที่คุณติดต่อประสานงานกันก็ได้ แต่ทีนี้มาจากเรือนวินาศแสดงว่าบางที คนคนนี้ คุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาหรอก แต่คุยไปคุยมา ก็เรียกว่าอะไรอาจจะ คุยไปคุยมาถูกใจถูกคอ คุณแต่งงานกันไปน่ะสองคนน่ะจะสร้างกันให้รวยเกิดขึ้นก็ได้หรือในตอนที่ ยังไม่ได้แต่งงานกันคุยกันอยู่เนี่ย ทางที่คุณคนที่คุณเจอเนี่ยคู่ครองที่คุณเจอเนี่ย อาจจะไม่เขาไม่มีฐานะเขาอาจจะไม่ได้รวยก็ได้นะคือเพราะวินาศมันอาจเป็นสิ่งที่ก็ อาจจะมีอะไรที่ อ่อนกว่าคุณ ด้อยกว่าคุณก็ได้แต่จะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องไปดูของแต่ละคนนะคะเพียงแต่ว่าพูดให้ฟังว่ามันจะมี สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ด้อยกว่าคุณอาจจะเป็นเรื่องของฐานะก็ได้ หรือความรู้ก็ได้ แต่ทีนี้ แต่คนคนนี้เขาอาจบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีโลกส่วนตัวสูงหน่อยนึงหรือเป็นคนที่ ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองสักเท่าไหร่ อันนี้ต้องดูปรับกันนะแต่ที่นี้อยู่กันไปเนี่ยเพราะว่าอะไรอ่ะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัสบดีเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชค แสดงว่าถ้าคุณตอนที่คบกันเนี่ยยังไม่มีอะไรเลย พอคุณแต่งงานกันไปเนี่ยสามารถสร้างให้มีฐานะเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นได้ ก็ต้องดูของ แต่ละพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะคะแต่ในกรณีนี้พูดถึงยกตัวอย่างให้ฟังว่าเนื้อคู่ที่ดีเนี่ยอยู่แบบไหนอะไรอย่างนี้ นะเรื่องว่าถ้าสมมติบางคน ถ้าได้เนื้อคู่ที่ดีเนี่ย และยิ่งถ้าสองคนถือศีลห้ากันได้นะโดยเฉพาะศีลข้อ3เนี่ยให้แม่นนะว่าปัญหามือที่3เนี่ยจะไม่เกิดขึ้น ก็อาจจะเกิดขึ้นบ้างในกรณีที่เวลาดวงดาวจรในแต่ละเดือนเนี่ยไปอยู่ในเดือนขัดแย้งมันอาจจะมีเรื่องปัญหาของความขี้หึง อารมณ์น้อยอกน้อยใจงอนกัน อันนี้คือเป็นปัญหาเล็กน้อยนะคิดว่าปัญหาพวกเนี้ยมันสามารถนั่งคุยกันได้ ก็ประคองชีวิตคู่กันให้ดีๆ เพราะว่าบางทีเวลาดาวย้ายเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ย เขาจะอยู่ แต่ละราศีเนี่ยระยะเวลาไม่เหมือนกัน แต่ถ้าไปเจอดาวใหญ่ๆอ่ะ ที่ย้ายไปอยู่ในเรือนที่ไม่ดีเงี้ยอย่างเป็นพวกดาวเสาร์ดาวพระราหูเนี่ย ปีครึ่งหรือมฤตยูด้วย เพราะมฤตยูเนี่ย7 ปี ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งที่แบบ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นคู่ขัดแย้งอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลในเรื่องพวกนี้ได้ จะทำให้มีเนี่ยมีปากเสียงกันเรื่องการหึง เรื่องการหึงหวง เรื่องความที่คิดความคิดเห็นไม่เข้าใจกันอะไรกันเงี้ย อันนี้คือ พูดง่ายๆว่า ชีวิตคู่มันก็เหมือนลิ้นกับฟันกันอะมันก็ต้องประคองชีวิตกันให้ผ่านพ้นกันไปด้วยดีได้นะคะ ทีนี้แต่เราพูดในกรณีว่าถ้าคุณได้คู่ดีๆกันแล้วเนี่ยช่วยรักษากันเอาไว้ เหมือนคุณได้เพชรเม็ดหนึ่งเนี่ยถ้าคุณช่วยกันรักษาดูแล ขัดสีฉวีวรรณเพชรเม็ดเนี้ยมันจะเงางามไปตลอดชีวิตของคุณเอง ส่วน ถ้าใครไม่ดูแล ไม่รักษาน้ำใจไม่ดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยเพชรน่ะมันก็จะหมองไปเรื่อยๆวันหนึ่งอ่ะมันก็จะไม่มีคุณค่าอะไรใช่ไหม แต่ถ้าคุณสองคน ประคับประคองกัน ชีวิต หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยซึ่งกันและกันและฝ่ายที่ให้อภัยแล้วอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องปรับปรุง ตัวเองใหม่ด้วย อันนี้นี่ก็พูดในฐานะที่ว่า ก็เลยนะให้ความยุติธรรมทั้งคู่ เพราะในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งให้โอกาสแก้ตัว อีกฝ่ายหนึ่งคุณก็ต้องปรับปรุงตัวเหมือนกัน แล้วก็อย่าไปทำเรื่องแบบเดิมอีก อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคุณที่มีคู่ครองที่ดีๆ คือความรักอ่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงาม ก็อยากทุกคนอ่ะ มีความรักกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนเนาะ ทีนี้เราดูตัวอย่างที่เรื่องความรักที่ไม่ดีกันบ้าง เห็นไหม เนี่ยดาวศุกร์ เนี่ย ไปตอนเนี้ยไปอยู่ที่เรือน อันนี้ตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ดาวศุกร์คุณน่ะไปอยู่ในเรือนสหชะ คุณจะได้เพื่อนจาก คู่ครองคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ ชอบสังสรรค์ชอบการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่หรือได้จากการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆรวมถึงคุณอาจจะได้เพื่อนมาเป็นแฟนก็ได้หรือ เพื่อนคุณอะแนะนำ แฟนให้ก็ได้แม้กระทั่งเพราะอะไรดาวศุกร์อะ เป็นดาวเจริญวินาศด้วยใช่ไหมคนใกล้ตัวคุณอาจจะแนะนำให้คุณเองก็ได้ แต่มาอยู่ในเรือนสาชะทีเนี้ย เขาบอกว่าถ้าตามโหราศาสตร์เขาบอกว่าถ้าศุกร์อยู่ในเรือนเสาร์หรือเสาร์อยู่ในเรือนศุกร์ หรือศุกร์ได้ตำแหน่งที่7ของ เรือนชะตาเนี่ยเขาว่าได้ ทำให้เนี่ย มีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของความรัก เรื่องการเงินก็ได้เพราะศุกร์แทนการเงินก็ได้เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของความรักเองมีความ กลัดกลุ้มเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าบริบทของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องมือที่3ก็ได้หรือ ก็ส่วนใหญ่แล้วความรักคือเกิดเรื่องมือที่3กันเยอะเนาะอันนี้ก็คือให้ดูก่อนของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นแบบนี้สมมติคุณไปดูดวงแล้วเจอลักษณะแบบนี้ คุณก็ต้องตัดสินใจเอาว่าคุณจะใช้ชีวิตโสดหรือใช้ชีวิตคู่ ก็ต้องตัดสินใจกันเองเนาะเจ้าของดวงทีนี้น้าเลยบอกว่า ถ้าคุณตัดสินใจใช้ชีวิตโสด น้าคิดว่าการใช้ชีวิตโสดมันก็มีความสุขนะ ไม่ต้องไปกลัวความเหงาเลยนะเพราะกิจกรรมมีให้ทำเยอะแยะ คุณจะไปทำอะไรอ่ะ คุณโสดคุณก็ มีเงินคุณก็ไปลงทุนเรียนให้มันเป็นระดับด็อกเตอร์ไปเลยเอาไปปรับในสายงานคุณเองจะได้เป็นระดับก็ได้ระดับ CEO ก็ว่ากันไปส่วนใครที่ เขาเรียกว่าอะไร เงินเราไม่ได้มีมากมายที่จะเรียนถึงระดับด็อกเตอร์ได้เราก็ไปทำต่อยอดในกรณีไปเรียนคอร์สอะไรก็ได้สั้นๆเอามา ทำอะไรของเรา เองก็ได้ธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ บางที ตลาดมันมีสื่อออนไลน์เยอะเราก็ลงในออนไลน์ได้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้อันนี้คือต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะ แต่นี่นะว่ามองว่าคนโสดมันไม่ต้องกลัวคำว่าเหงา และอย่างหนึ่งอย่างเช่นใครที่มาเช่าคอนโดอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองเนี่ย ถ้า คุณกลัวเหงา วันไหนไม่ได้เที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็ลองก็ได้นะ ไม่ได้ลองคือคุณน่ะถ้าบ้านคุณน่ะ สามารถ เดินทางกลับไปได้เนี่ยคุณเนี่ยเดินทางไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะกลับไปคุยกับท่านบ้าง ไปนั่งคุยกับท่านว่า พ่อแม่เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย มียาทานอะไรไหมหายาให้ท่านทาน วันวันหนึ่งอ่ะเวลามันจะหมดไปและอย่างหนึ่งเป็นการช่วยให้ผู้สูงอายุในบ้านของคุณน่ะ ไม่เป็นก็ได้เสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เพราะการที่เราได้ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบางทีสมองท่านได้ทำงานนึกถึงเรื่องเก่าๆตั้งแต่สมัยของเขาเองตอนสาวๆหรือตอนที่คุณเป็นเด็กๆเนี่ยให้เขาเล่าสิแล้วก็นั่งฟังเนี่ยสมองเขาได้ถูกกระตุ้นความทรงจำเก่าๆเกิดขึ้นมาเนี่ย จะทำให้เขาไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ได้อันนี้คือมันเป็นวิธีช่วยได้เหมือนกันนะก็ลองดูนะ ส่วนคนที่ไม่สามารถ บ้านเนี่ยมันไกลไม่สามารถกลับไปได้โทรศัพท์ยกขึ้นไปคุยได้ค่ะ โทรหาท่านเถอะ บางทีได้แค่ยินเสียงนะท่านก็ดีใจ จะตายแล้วคนแก่ต้องบอกงี้ คือก็บริบทของแต่ละคนก็ต้องไปดูเนาะว่าเป็นไงให้ไปปรับเปลี่ยนเกณฑ์แต่ว่าไม่ต้องกลัวเหงานะแล้วก็ นะบอกว่าสำหรับบางเคสอะ บางคนอะ กลัวแบบเหงา แบบ ไม่ได้ไปเที่ยวเพื่อนแล้วพออยู่คนเดียวเหงาไม่รู้จะทำอะไรดีโอ้ยเพลงมีก็เปิดเพลงฟังโทรทัศน์มีก็ดูหนังไปหรือถ้าดูหนังเบื่อก็ออกไปข้างนอกไปเดินห้างบ้างอะไรบ้าง แต่อย่าไปฝึกให้ พูดคำว่าเหงามากๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นการสะกดจิตตัวเองโดยเฉพาะหัวใจคุณเนี่ย พอคุณนึกว่าคุณเหงาเมื่อไหร่หัวใจคุณรับรู้ทันทีเลยนะ หัวใจคุณน่ะ จะถูกปลูกฝังไว้แล้วว่าโอ๊ยวันนี้ฉันเหงาแล้วฉันเหงาแล้ว พูดบ่อยๆเข้าเนี่ย คำคำนี้ จะทำให้หัวใจคุณน่ะมันห่อเหี่ยวลง และจะทำให้คุณไม่มีความกระตือร้นอยากจะทำอะไรเลย ถ้าคุณอยากจะพูดอะไรคุณจะพูดคำที่ดีๆกับตัวเอง อย่าไปพูดคำพวกนี้ มันเป็นการสะกดจิตตัวเองจริงๆนะ ลองดูนะก็คือให้พูดดีๆหรือเราจะทำสมาธิไปในตัวก็ได้ เปลี่ยนจากคำว่าเหงาเป็นพุทโธแทนสิ อาจจะได้เห็นอะไรดีๆนะหมายความว่าได้เห็นอะไรหมายความว่า ทำให้ตัวเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นมากขึ้นก็ได้ทำให้ตัวเรามีสติมากขึ้นก็ได้ อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้เนาะว่า อย่าไปพูดถึงในเรื่องที่ก็ได้ไปปลูกฝังสิ่งที่ไม่ดีในจิตใจของตัวเราเองอะ รอบตัวเราเนี่ย มีความสุขมีความทุกข์ อยู่รอบตัวเราเลย เราจะหยิบอะไรมาล่ะจะหยิบสุขหรือหยิบทุกข์ล่ะหยิบสุขเราก็มีความสุขหยิบทุกข์เราก็มีความทุกข์และทุกคนน่ะก็รู้หมดนะอะไรคือความสุขอะไรคือความทุกข์แต่ส่วนใหญ่แล้วคนเราอ่ะจะชอบหยิบความทุกข์มากกว่าความสุข ต้องลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะของแต่ละคนเพราะว่า นะไม่รู้ว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนเป็นกันแบบไหน อันนี้นะก็ฝากไว้ละกันก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามมากด ชมกันแล้วก็มาแชร์ต่างๆเนี่ยก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงเด็กบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ